เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วไฟขึ้นโชว์อีกแล้วเนี่ย ไฟขึ้นโชว์อีกแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูว่าไอ้ไฟเนี่ย มันจะเกิดโค้ดอะไรนะครับ มาดูที่ตรงนี้เลย Read P2177 นะครับโอเค เดี๋ยวเราจะไปหากันว่า P2177 คืออะไรครับเมื่อเราตรวจOBD2 ขึ้น P2177 มาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็มาดูว่า รถของเราเนี่ยมันใช้แก๊สหรือใช้น้ำมันตอนที่มันขึ้นเนี่ย ปรากฏว่ามันขึ้นตอนใช้แก๊ส นะฮะตอนที่เป็นน้ำมัน มันก็ไม่ขึ้น อาการของมันคือสะดุดสะดุด ตอนเดินเบา นั่นก็หมายความว่าถ้าเป็นน้ำมันเนี่ย หัวเทียนหรือคอยหรือปั๊มติ๊ก ระบบน้ำมันกับอากาศเนี่ยมันไม่เสถียรมันก็จะทำให้เดินเบาเนี่ย มีการสะดุดได้แต่ถ้าเป็นรถใช้แก๊สเนี่ย ชัดเจนฮะก็คือกองตัน นะฮะกองมี2กองกองตรง หม้อต้ม กับกองตรง ที่จะเข้าหัวฉีดนะฮะ กองหม้อต้มเนี่ยก็คือแก๊สจากถังมาเข้าหม้อต้ม กองหัวฉีดนี่ก็คือแก๊สจากหม้อต้มเนี่ยวิ่งเข้ามาเข้าหัวฉีด นะฮะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะต้อง มาเปลี่ยนทุกๆ 20,000 กิโลนะฮะ อันนี้ กดไป 40,000 แล้วยังไม่ได้เปลี่ยน ก็คิดว่าเปลี่ยนตัวนี้น่าจะหายนะฮะเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกัน นะฮะก็ไขตัวนี้ออก พอขันออกเสร็จเรียบร้อยก็มาข้างนี้ครับ ให้สังเกตลูกศรนะฮะ ลูกศรเนี้ยมันวิ่งเข้าไปในตัว หม้อต้มอันนี้ผิดนะฮะผิด จริงๆแล้วลูกศรเนี่ยจะต้องวิ่งมาที่ หัวฉีดถึงจะถูกครับ อันนี้ติดผิดไป 20,000 โลแล้วเนี่ยผิดนะฮะให้สังเกตตรงนี้นะครับ ฮะการติดที่ถูกต้อง เนี่ยนะครับจะมีลูกศรอยู่ ติดท่านี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะติดให้ดู ต้องขันให้แน่นนะฮะขันแน่นสุดเลยตึงมือเลยเนี่ย นะฮะ ให้สังเกตลูกศรเนี่ย จะวิ่งไปที่ หัวฉีดนะครับ ต่อมาเราจะมาถอดตัวนี้บ้าง ตัวนี้เป็นตัวกรองสำหรับที่จะออกจาก แก๊สที่จะเข้ามาในจากถังเข้ามาในหม้อต้มนะฮะ ตัวนี้จะใช้หกเหลี่ยม หกเหลี่ยมตัวนี้นะฮะเดี๋ยวค่อยทยอยขายให้ดู ทีนี้เมื่อเราเปลี่ยนตัวกรองแก๊สตัวนี้เรียบร้อยแล้วให้สังเกตดีนะครับลูกศรเนี่ยจะต้องวิ่งไปที่ หัวฉีดแก๊สนะครับ นะฮะ มันมาจากตัวหม้อต้ม เราก็ต้องเปลี่ยนย้อนกลับไปที่ตัวหม้อต้มนี้ทีหนึ่ง นะตรงนี้มันจะมี ฟิลเตอร์อยู่นะฮะเป็นตัวกรอง ก่อนเข้าหม้อต้มก็เอาหกเหลี่ยม เนี่ยนะครับไข ไอ้ตรงนี้มันจะแน่นหน่อยนะฮะแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ย ได้ขายไว้เบื้องต้นแล้ว แต่ต้องปิดวาล์วข้างหลังให้เรียบร้อยก่อนนะครับวาล์วที่ถังแก๊ส ทีนี้เมื่อเปิดฝาได้แล้วเนี่ยก็ ให้ระวังน็อตหล่นไปข้างล่างนะครับหยิบซีลนี่ออกมา ไอ้นี่ กรองแก๊สเก่าดำปี เปลี่ยน นะครับอันนี้ก็ มีซีลข้างในอีกอันหนึ่ง เราจะเปลี่ยนซีลหมดเลยนะครับทุกตัวเลย นี่ซีลข้างในตัวใหม่ เปลี่ยนหมดเลยนะครับ ไม่ต้องประหยัด เพื่อจะได้ safety เรานะครับ อันนี้คือกรองแก๊สตัวใหม่ ขาวจั๊ว ก็วางลงไป อันนี้เป็น ซีลตัวใหม่ วางให้ตรงร่องนะครับ จากนั้นเราก็ ครอบฝาเหมือนเดิมครับ ใส่น็อต และขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะ เอาสเปรย์ ฟองสบู่มาทดสอบนะครับหลังจากที่เราขันน็อตแน่นแล้วเมื่อเราขันแน่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ทำการ ฉีด ฟองน้ำนะฮะโฟมเพื่อจะตรวจสอบรอยรั่ว แล้วเราดูฟอง ถ้าไม่มีเราก็มาฉีดตัวนี้อีก นะครับ ตรวจดูฟอง เพราะว่าแรงดันแก๊สขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาอยู่ตรงบริเวณนี้แล้ว ตรวจดูฟอง2จุด พอฟองไม่มีปั๊บเราก็เอาน้ำสะอาดนะฮะ ล้างทำความสะอาด นะครับ ล้างทำความสะอาด โอเค ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กลับเข้าไปที่ ในรถเพื่อจะ ดู ว่า จะขึ้นโค้ดอะไรอีกหรือเปล่า นะครับ อันนี้เรา ใช้เป็นแก๊สแล้ว เป็นแก๊สแล้วนะ ทีนี้มาดูโค้ด ตัวเครื่องนี้ไม่ได้ขายเครื่องนะครับ หมายความว่า ถ้าใครไม่มีให้ไปที่ร้านซ่อม เนี่ยกดรีดไม่ขึ้นละ เมื่อกี้ดับโค้ด ดับโค้ดไปแล้ว เคลียร์โค้ดไปแล้ว เคลียร์ เคลียร์ อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็รีดใหม่ เบิ้ลหน่อยเพื่อให้มันขึ้นมา ไม่ขึ้นแล้ว ก็ตอนนี้ดับโค้ดได้แล้ว ก็ถ้า คิดว่ามันเป็นประโยชน์ ก็ฝาก Subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อน ครั้งนี้ได้ทั้ง2อย่างคือได้ทั้งแก้ไขโค้ด แล้วก็ได้ทั้ง เปลี่ยนกรองแก๊สด้วยตัวเองนะ DIY ไม่ต้องไปจ้างข้างนอกเปลี่ยน หลายตังค์500อะประมาณ แล้วก็เราก็สามารถที่จะ ไปซื้อแอปส้ม หรือแอปสีใดๆประมาณ100กว่าบาทมาเปลี่ยนด้วยตัวเองได้ ก็ขอจบ แค่นี้ครับ ก็ฝาก กด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจ เหนื่อยครับ